การประกาศรางวัล ซึ่งเกียรติบัตรก็ออกโดยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนะครับท่านรองผู้การ
และรวมถึงวันพรุ่งนี้ทุกท่านก็จะได้พบกับศิลปินนะคะอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือคุณดอกรักดวง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
3 2 1
ของ
อาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของถิ่นนั่นคือไก่ย่างบ้านแคน
แขน
ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน
มากันด้วยความอบอุ่นนะครับ ก็ เป็นงานหนึ่งที่ จังหวัด
นะครับ
มีความภูมิใจ
3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ และนี่คือสัญลักษณ์ของไก่ย่างบ้านแคนนะครับพร้อมกันนั้นนะครับเรามีสัญลักษณ์ของเมืองยโส และสำหรับรางวัลต่อจากนี้ไปนะคะคือแม่จำปาไก่ย่างค่ะและนี่คือ ที่หนึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทพร้อมกับเกียรติบัตรนะครับที่บริเวณด้านหน้าเวทีครับร่วมกันบันทึกภาพแห่งความประทับใจนี้ไปด้วยกัน ค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะเรียนเชิญรางวัล ไม่อยากรู้ค่ะว่ารสชาติต่างกันยังไง แต่คำว่าไก่ย่างจะมีบ้านนะครับบางทีไก่พริกแล้วพริกแล้วพริกอีกแต่อีกแป๊บเดียวครับเสร็จแล้วครับมันซึมเข้าไปข้างใน นะครับแล้วก็เห็นความชุ่มชื้นของตัวเนื้อตัวทั้งอกทั้ง ในขณะนี้นะคะ แขกผู้เกียรติที่เดินทางมายังไม่ถึงแล้วก็รวมไปถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการหลายๆภาคส่วนนะคะในลำดับนี้เดี๋ยวเราจะ
สด
ได้
ได้ชิม
นะครับรับประกันได้เลยว่าแซ่บมากครับ ค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะน้องดี้
หน้าเวทีเลยนะครับ เป็นดอกกุหลาบนะครับ รักใครชอบใครใหม่ครับ
นะคะ
ใช่
ด้วยนะครับอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเวทีเลยนะครับเป็นดอกกุหลาบนะครับรักใครชอบใครเอาไปให้เลย แจกเลยนะคะ
ชอบทุกคน
สุดท้าย
สุดท้าย ไก่ย่างบ้านแคน
แต่ที่พิเศษคือน้ำจิ้มไม่เหมือนที่อื่นนะครับวิเชียรบุรีมาสไตล์ใครสไตล์มัน ผมเคยอยู่เพชรบูรณ์นะวันนี้ก็ขอให้ขาย นะฮะ ขายดี
เพราะว่าเฮาจะได้รับพื้นฐานประเภทนี้เอาไว้